เผยภาพ Moto G สองร้อย ห้า จี ใช้ชิปตัวท็อป Snapdragon แปดแปดแปด Plus พร้อมจอลื่นระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ กล้องหลังเลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่าทาง Motorola กำลังพัฒนาสมาร์ทโฟนสเปคแรงรุ่นใหม่ในตระกูล G Series อยู่นะครับที่มาพร้อมกับชิปเซตระดับเรือธงตัวท็อปอยู่ในตอนนี้ครับล่าสุดก็ได้มีภาพของ Moto G สองร้อย ห้า จี ถูกเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยภาพที่ว่านี้ถูกเผยออกมาจาก Technic News ครับ จากภาพจะเห็นได้ว่า Moto G สองร้อย ห้า จี มาพร้อมกับจุดเด่นด้านหน้าจอแสดงผล ขอบเรียบ ที่มีการเจาะรูตรงกลางหน้าจอเพื่อใส่กล้องหน้า ส่วนที่ด้านหลังมาพร้อมกับบอดี้ขอบโค้ง ที่มีการติดตั้งกล้องหลังทั้งหมดสามตัว ขนาดใหญ่ชิดมุมซ้ายบน ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นดีไซน์ที่ดูสวยหรูพรีเมียม และเป็นเอกลักษณ์ของ Motorola ครับสเปคตามรายงานระบุว่า Moto G สองร้อย ห้า จี จะมีหน้าจอแสดงผลความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus มีค่า refresh rate ระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด Plus ให้แรมมาที่ แปด กิก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว ที่มีความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้าน สาม ล้าน และ สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล คาดว่า Moto G สองร้อย ห้า จี จะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ